คุณรู้ได้ยังไง
เห็นหนังตาคุณขยิบก็รู้ละไปห้างคุณก็สิงอยู่แค่ที่เดียว รอบนี้อะไรอีกล่ะลิปสติกรองพื้น
Brightening Sunscreen กันแดดเพื่อผิว Glow Bright จาก Skintific
นั่นไงเรียนมาดีจริงๆแล้วทำไมต้องตัวนี้
เพราะกันแดดเซรั่มเนื้อน้ำบางเบา ซึมง่ายตัวนี้เนี่ย ฉันใช้มาตลอดจะปล่อยให้หมดไม่ได้ แค่ก้าวขาออกจากบ้านก็เจอแดดละ แต่ตัวเนี้ยมี SPF 50 บวก PA 4 บวก ช่วยบำรุงผิวกระจ่างใส เป็น Daily Use ใช้ได้ทุกวันสบายผิว
สุดยอด นี่คุณเอาลูกค้ามาอ้างเพราะอยากหาเรื่องออกจากบ้านไปร้านเครื่องสำอาง
ไม่ใช่ แต่นี่คือตัวตนของฉัน คือสิ่งที่ฉันขาดไม่ได้ ร้านเครื่องสำอางก็เช่นเดียวกัน
ก็ได้ดีจริงเลย
มันก็เหมือนกับสนามบอลที่มึงไปเตะทุกวันนั่นแหละ นี่กูยังไม่นับที่มึงแอบไปต่อร้านเหล้าอีกนะ ให้กูพูดบ้างไหมล่ะ
เข้ากูได้ไงวะเนี่ย